ในเส้นทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติธรรมนั้น มีสภาวะหนึ่งที่มักถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็คืออุเบกขาหรือความวางเฉยนั่นเอง หลายครั้งความวางเฉยถูกมองเป็นเพียงความไม่ยินดียินร้าย ความเฉยเมย หรือกระทั่งความเย็นชา ทว่าในธรรมวินัยนี้ เมื่อกล่าวถึงอุเบกขาในฐานะองค์แห่งการตรัสรู้หรือสัมโพชฌงค์แล้ว สภาวะดังกล่าวนั้นมีความละเอียดลึกซึ้ง และเป็นเครื่องชี้นำไปสู่ความหลุดพ้นได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ความเฉยเมย หรือเฉื่อยชาต่อสิ่งต่างๆที่หลายคนเข้าใจค่ะ พระผู้มีพระภาคได้จำแนกอุเบกขาไว้สองประเภทใหญ่ๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน ประเภทที่หนึ่งคือเคหสิตะอุเบกขา หรืออุเบกขาที่เนื่องด้วยเหย้าเรือน นี่คือความวางเฉยที่เกิดขึ้นจากการกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ในชีวิตประจำวัน เช่นเมื่อได้เห็นรูปที่น่าพอใจ ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจ ก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรจนใจขุ่นมัว เป็นความวางเฉยต่อสิ่งต่างๆที่ได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส และสัมผัสในชีวิตประจำวันทั่วไป หรือเป็นการวางเฉยต่อโลกธรรมทั้งปวงที่จรเข้ามานั่นเองค่ะ แต่แม้จะเรียกว่าเป็นความวางเฉย แต่หากขาดปัญญาที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงกำกับ อุเบกขาชนิดนี้ก็ยังเป็นสภาวะที่ก้าวข้ามไม่พ้นอวิชชา ยังมีอวิชชานุสัย หรือกิเลสอย่างละเอียดนอนเนื่องอยู่ภายในค่ะ เพราะนี่เป็นเพียงการอยู่ในความเฉยๆ การวางเฉยต่ออารมณ์ความรู้สึกสุขและทุกข์ โดยที่ยังไม่ได้เห็นถึงเหตุเกิด และความดับไปของสภาวะธรรมนั้นๆค่ะ ประเภทที่สอง คือเนกขัมมสิตะอุเบกขา เป็นอุเบกขาที่เนื่องด้วยเนกขัมมะ อุเบกขาชนิดนี้มีความประณีตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ เป็นความวางเฉยที่เกิดจากการเห็นโทษของกามคุณห้า แล้วหลีกเล้นออกจากสิ่งเหล่านั้น มุ่งสู่ความสงบจากการปฏิบัติสมถะ จนจิตเข้าถึงฌานสมาบัติต่างๆ ตั้งแต่จตุตถฌาน ไปจนถึงอรูปสัญญาต่างๆ สภาวะจิตในสมาธิเหล่านั้น เป็นอุเบกขาอันปราณีตอย่างยิ่งค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นหากผู้ปฏิบัติยังติดเพลินอยู่ในความว่าง ความวางเฉย หรือความที่อะไรอะไรก็ไม่มี โดยที่สัมมาทิฏฐิยังไม่สมบูรณ์ อุเบกขาชนิดนี้ก็ยังไม่สามารถนำไปสู่การดับสิ้นแห่งอาสวะได้ และยังคงมีอวิชชานุสัยหลงเหลืออยู่เช่นเดิมค่ะ แล้วอุเบกขาชนิดไหนที่เป็นองค์ธรรมสำคัญบนเส้นทางแห่งการหลุดพ้นจริงๆ คำตอบนั้นอยู่ในองค์ธรรมลำดับสุดท้ายแห่งโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งนั่นก็คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ค่ะ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย แต่เกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องมาอย่างเป็นลำดับ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสไว้ชัดเจนถึงการเกิดขึ้นแห่งโพชฌงค์ข้อนี้ว่า ดูกรภิกขุทั้งหลาย สมัยใด ภิกขุเป็นผู้วางเฉย จิตที่ตั้งมั่นแล้วเช่นนั้นได้ เป็นอย่างดี ในสมัยนั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นอันภิกขุปรารภแล้ว สมัยนั้น ภิกขุชื่อว่าย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ สมัยนั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญและความบริบูรณ์แก่ภิกขุ จากพระพุทธพจน์นี้จะเห็นได้อย่างแจ่มชัดว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั้น มีสมาธิสัมโพชฌงค์หรือจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นอย่างดีแล้ว เป็นเหตุให้เกิดขึ้น เมื่อผ่านการเจริญสติปัฏฐาน ผ่านการสอดส่องธรรมขั้นต้น ผ่านการเพียรในการละอกุศลเจริญกุศล ผ่านปิติ ผ่านความสงบระงับหรือปัสสัทธิ จนตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวแล้วคือสมาธิ ในขั้นต่อไปจึงไม่ใช่การเสวยสุขในสมาธินั้น แต่เป็นการวางเฉยด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วเช่นนั้น เป็นอย่างดี นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่งบนหนทางแห่งปัญญาค่ะ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สมาธิมียถาภูตญาณทัศนะเป็นผล มียถาภูตญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ ความหมายคือ สมาธิที่บริบูรณ์นั้นไม่ได้มีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่ความสุข หรือความสงบ หรือจบที่การได้สมาธิ แต่เป้าหมายจริงๆ คือเพื่อเป็นฐานให้เกิดยถาภูตญาณทัศนะ คือการรู้เห็นตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นการโยนิโสมนสิการอย่างละเอียดและแยบคายมาก ที่เกิดขึ้นในระดับการกระทำในใจจริงๆ ไม่ใช่การคิดในเชิงของวิตกวิจารณ์ค่ะดังนั้นการจะไปให้ถึงผลอันสูงสุดนั้น จำเป็นต้องก้าวข้ามแม้กระทั่งความสุขอันปราณีตที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นไป ก้าวข้ามไป เพื่อวางจิตให้ดำรงอยู่ในความเป็นกลางอันสมบูรณ์ คืออุเบกขา เหมือนการทำให้ผืนน้ำนิ่งสนิทจนไร้ละลอกคลื่น ทำให้แผ่นกระจกใส ไร้ซึ่งสีสันใดๆมาเจือปน เมื่อจิตอยู่ในสภาวะที่วางเฉย และนิ่งสงบนี้ ก็จะสามารถสะท้อนภาพแห่งความเป็นจริงของสรรพสิ่ง หรือธรรมทั้งหลายได้อย่างแจ่มชัดที่สุดค่ะ โดยจะปราศจากความเอนเอียง เพราะความยินดี หรือสุขเวทนา ความยินร้าย หรือทุกขเวทนา แม้เพียงเล็กน้อย และสภาวะแห่งความเป็นกลางอันสูงสุดนั้น ก็คืออุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่เองค่ะ เมื่ออุเบกขาสัมโพชฌงค์บริบูรณ์ จิตจะอยู่ในสถานะของธาตุรู้ ที่รับรู้ และสังเกตการได้อย่างสมบูรณ์แบบ ประกอบกับการมีสติที่บริสุทธิ์ที่ทำให้จิตตั้งมั่น ไม่หลุดหรือหลงไป ทำให้เกิดปัญญา สามารถเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของรูปธรรม และนามธรรมทั้งปวง หรือก็คือเห็นขันธ์ห้า ได้ตามสภาวะจริงของมัน โดยไม่มีความยึดถือว่านั่นเป็นตัวตน บุคคล หรือของเรา การเห็นแจ้งในอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง และปัญญาจะน้อมเข้าไปสู่ความเข้าใจที่ว่าขันธ์ทั้งห้านี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ในแบบที่ไม่ใช่การคิดเอาเอง แต่เป็นการเข้าใจที่หยั่งรากอยู่ภายในใจที่ลึกซึ้งและแยบคายตามความเป็นจริงค่ะการเห็นด้วยปัญญาเช่นนี้ คือยถาภูตญาณทัสนะ ซึ่งเป็นผลโดยตรงที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมาธิ เมื่อเจริญโพชฌงค์ทั้งเจ็ด หรือเจริญอริยมรรคถึงขั้นสัมมาสมาธิให้บริบูรณ์ ก็จะนำไปสู่ผลขั้นต่อไป นั่นคือการเกิดขึ้นแห่งสัมมาญาณะ หรือความรู้ชอบ ซึ่งจะชำระล้างอาสวะกิเลสให้สิ้นไป เป็นลำดับสู่สัมมาวิมุตติ ความหลุดพ้นชอบในที่สุดค่ะ ดังนั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์จึงไม่ใช่เพียงความเฉยชา แต่คือสภาวะที่ทรงพลัง และเที่ยงตรงที่สุด เป็นดุจประตูบานสุดท้ายที่เปิดออกสู่ความจริงอันสูงสุด และนำไปสู่การดับสิ้นแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิงได้เลยทีเดียว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเส้นทางแห่งการเจริญโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ ตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันเป็นที่สุดนี้ เป็นการปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนฐานอันถูกต้องตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้แนะไว้ คือการเจริญโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก คือความสงัดกาย สงัดใจ หลีกเล้นออกจากนิวรณ์ห้า การเจริญโพชฌงค์อันอาศัยวิราคะ คือการคลายความกำหนัดยินดีทั้งหลายการเจริญโพชฌงค์อันอาศัยนิโรธ คือการมุ่งตรงไปสู่ความดับสนิทแห่งกองทุกข์ และดับเหตุแห่งทุกข์ได้ และทั้งหมดนั้นย่อมน้อมไปในการสลัดคืน หรือโวสักคะ เป็นการสลัดคืนความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า สลัดคืนความเป็นตัวตน ความเป็นบุคคล สลัดคืนทุกสิ่งที่เคยยึดถือว่าเป็นของตน กลับคืนสู่ความเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และดับไปเมื่อสิ้นเหตุปัจจัย ไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดครองอีกต่อไปค่ะ เมื่อโพชฌงค์ทั้งเจ็ดได้รับการเจริญขึ้นอย่างถูกต้อง จนถึงความบริบูรณ์พร้อม วิชชาและวิมุตติย่อมบริบูรณ์ แสงสว่างแห่งปัญญา คือวิชชา ย่อมขจัดความมืดคืออวิชชาให้สิ้นไปได้ และความหลุดพ้น คือวิมุตติจากพันธนาการทั้งปวงย่อมปรากฏขึ้น นั่นคืออิสรภาพอันสมบูรณ์ จากการยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง อันเป็นเป้าหมายสูงสุดแห่งการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโพชฌงค์ทั้งเจ็ด สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ